สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม SEKIRO Shadows Die Twice กัน อีกแล้วนะฮะ ก็อยู่กัน ใน part ที่ห้าแล้ว เอ้ยหก หกดิ อยู่กันใน part ที่หกแล้ว ต่อจาก part ที่แล้วที่เรามาถึงตรงนี้นะฮะ แล้วก็เจอยายแก่ ก่อน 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 ก่อนไป หายายแก่ เราควรทำอะไรก่อน ลูกโป่ง มิบุ สกัดวิญญาณ ผมไม่รู้ผมเคยอ่านหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ อ่านไปก่อนดีกว่า อันไหนอะ ลูกโป่ง ลูกโป่ง อันนี้ไง ลูกโป่งมิบุสกัดวิญญาณ ลูกโป่งมิบุสกัดวิญญาณที่มีน้ำของมินาโมโตะข้างใน จากลูกโป่งมิบุ สีซากุระให้แตกแล้วอธิษฐาน สิ่งของที่อาบด้วยน้ำน้ำในนั้น จะเพิ่มปริมาณการรับพลังชุบชีวิตได้ชั่วคราว โป่งมิบุโบราณลูกแรกที่หลวงพ่อแห่งศาลเจ้ามิบุเจาะให้แตกแล้วอธิษฐานเพื่อทำหน้าที่สำรวมวิญญาณ งั้นผมคุยก่อนแล้วกันนะ
ええ、フクロウのせがれか。
ใช่แล้ว
わしは恐ろしきものを見た。湧き出てくるのじゃ。次から次へと。止めどのう、止めどのう。ええ、若様、若様がお屋敷の奥に。わしのせがれが、伊之助が向かったゆえ無事と思うが、はぐれ忍びよ。念のためじゃ。お主も若様をお救いに行っておくれ。
เราต้องไปช่วยองค์ชาย แต่นี่มันคืออะไรกัน แล้วพวกเองก็ติดบั๊กกันเนี่ยนะ เมื่อกี้จะทำอะไรเหรอ เว้ย ไม่ได้พิงเก็บไอเทม น้ำมันโอเคเลย มีอะไรอีกไหม ยาลูกกรสวย นี่ ผงดับร้อน เอ๋ อันนี้มันจุดเริ่มต้นที่เรามานี่หว่า ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี งั้นเราไป เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ นั่น
そなた、若様のこの先へ行くのはやめておけ。
ทำไมล่ะ
恐ろしき幻術よ。種ならしがなければ破れぬぞ。これをわずかだがそなたに託そう。
เมล็ดกังวาน เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังห้ามอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ให้ เมล็ดผักที่เอานิ้วบี้และจะเกิดเสียงดัง ใช้ขจัดผลของวิชาภาพลวงตาได้ ต้องมีผู้สร้างภาพ ถึงจะมีภาพลวงตาเกิดขึ้น การหลบภาพลวงตาทำได้ด้วยการเอาชนะผู้ใช้วิชา จึงต้องมีเมล็ดกังวานไว้เพื่อการนี้ ได้ เออเดี๋ยวเราจัดของกันนะ เมล็ดกังวาน อยู่ไหน นี่ มีอันเดียวเองเหรอ เปิดเสือ องค์เดี๋ยวนะแปลกๆ องค์ชาย
父上、母上、蝶々よ、みんなどこへ行ったのだ。
巫女様。幻術か。
久しいな、フクロウのせがれよ。
ท่านโอโจ
お嬢殿。言ってください。
そなたは。
なすべきことをなすのです。
わかりました。
さて、やろうか、
อย่ามาเรียกผมเด็กน้อย
せがれ殿。
ชิบหายแล้วไง แล้วเจอกับท่านโอโจ้ครั้งแรก อะไร เอช พี กับความสมดุล เวลา เอช พี ลดลง ความเร็วในการฟื้นฟูร่างกายก็จะลดลง สำหรับศัตรูที่ไม่เสียหลักด้วยดาบ ให้ลด เอช พี ของศัตรูด้วยการก้าวหลบ จู่โจมแล้วค่อยดึงศัตรูเข้าสู่การต่อสู้ บาดแผลที่สะสมทำลายได้แม้แต่ผู้แข็งแกร่ง บี ก้าวหลบ หลบหลีกการโจมตีของศัตรูแล้วกดโจมตี
お嬢。
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
さて、惑わば死ぬるぞ、せがれ殿。
อุ้ย อืบ อุ๊ย หลบ อืบ อืม อืม อึบ อึบ หลบ หลบ เออ อืม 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 หลบ อุ้ย อุ้ย หลบ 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 อุ้ย อุ้ย อึบ อึบ เออ อุ้ย เจ็บ อึบ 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 อุ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว อึบ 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 เออ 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 อึบ อึบ อึบอุ้ย อึบเอเอ เอเอลบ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  อือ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 ลบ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 อุ้ย อืม อือเออ คืนชีพ กรุบตี ลบอึบอึบ อึบอืออืออือหลบอือ หลบอะไรตีดิ อืออืออือ เอเอ เอ อุ้ย ไม่ให้ตีเออตีอีกนิดเออ เอ้ย โอ้ โอ้ ปวดมือสั่นเลย อันนี้เอ่อเปลี่ยนดีกว่า
<laughs> やるじゃないか、せがれ殿。
ลงมา อืม อืมอืม อึบอึบอึบ อืมอืมอืม อืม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  อืออืออืออุ้ย อือ เออ
ならば、我が幻に惑え。高みの見物と
อุ้ย
しゃれこもう。
อุ้ย เออ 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 อืออือ เอ เอเอ อือเออเออ เออเออเออ เออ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  เออเออ เออ อือ อุ้ยอุ้ย เออ เออ เออเออ
そなたなど、
เออ
まだまだ子犬よ。
อุ๊ย
そなたなどまだまだ子犬よ。そなたなどまだまだ子犬よ。そなたなどまだまだ子犬よ。
ย
そなたなどまだまだ子犬よ。
เสียงไอพ่อค้าผู้ทำมาค้าขาค้าค้าขึ้น ได้ยินเสียงไออย่างทรมานจากที่ไหนสักแห่ง คนที่ไออยู่คือชายผู้หนึ่งที่หวังร่ำรวยจากการค้าขาย ความคุ้มครองจะลดลง ถ้าใช้แค่ส่วนที่มีอยู่
そなたなどまだまだ子犬よ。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 
แม่งเอ้ย
そなたなどまだまだ子犬よ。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 
ได้ยินเสียงไออย่างทรมานจากที่ไหนสักแห่ง คนที่ไออยู่นี้คือชายผู้ที่คิดถึงแม่ซึ่งแก่แล้ว ความคุ้มครองจะลดลง
そなたなどまだまだ子犬よ。そなたなどまだまだ子犬よ。そなたなどまだまだ子犬よ。
そなたなどまだまだ子犬よ。そなたなどまだまだ子犬よ。そなたなどまだまだ子犬よ。やるじゃないか、せがれ殿。ならば我が幻に惑え。鏡見物としゃれこもうか。存外にやるものだな、苦労のせがれよ。
เออ ชนะสักที ลาก่อนท่านโอโจ เออ
腕を上げたね、狼。
ความทรงจำของสงครามผีเสื้อดวงตา ความทรงจำสงครามกับหลากยอดฝีมือที่ติดอยู่ในใจ สักการะเทวรูปมารแล้วเข้าถึงความทรงจำสงครามเพื่อพัฒนาพลังโจมตี โอโจ้ผู้ใช้ภาพลวงตาคือผู้ใช้ศาสตร์มายาที่ผ่านศึกมานับครั้งไม่ถ้วน น้ำค้างซากุระ เมื่อทำพันธพันธสัญญาความเป็นอมตะแล้ว จะเหลือผลึก อะไรอะสีดอกซากุระเป็นของแลกเปลี่ยน มีผลลัพธ์ในการเติมพลังชุบชีวิตหนึ่งครั้ง การแก้ไขปัญหาอมตะใหม่ หรือสร้างพลังชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นั้น คงต้องให้บุตรแห่งสวรรค์ช่วยกระมัง ย้อนรอยศึกกับหลากยอดฝีมือ พบและประมือกับยอดฝีมือที่เอาชนะได้แล้วอีกครั้งในความทรงจำ ย้อนรอยศึกหลากยอดฝีมือได้ที่เทวรูปมาร โอ้ย โอ้ ไม่นะ โอ้โห หนักเอาเรื่อง
私のため、そなたは戦ってくれた。捨て置くことなどできるものか。狼よ、我が血と共に生きてくれ。
狼殿。
น้ำเต้ามันจะเป็นเคช่อง
では。
อือหือ พัฒนาพลังโจมตี เปิดใช้เมนูพัฒนาพลังโจมตีได้แล้ว สามารถใช้ลูกประคำเพื่อพัฒนาพลังโจมตีได้ การพัฒนาพลังโจมตีจะเพิ่มความเสียหายที่มีต่อค่า เอช พี และค่าความแข็งแกร่งของศัตรู ย้อนรอยศึกกับเหล่ากับหลากยอดฝีมือ ปลดล็อกเมนูยอดย้อนรอยศึกกับหลากยอดฝีมือแล้ว สามารถต่อสู้กับยอดฝีมือที่กำจัดและได้อีกครั้งในเมนูย้อนรอยศึก ศึกกับหลากยอดฝีมือ โอโจ พอเหอะเหนื่อยแล้ว เศษซากจากสงขะสงทุยเศษซากจากสงครามผีเสื้อลวงตาความทรงจำสงครามกับหลากยอดฝีมือที่ติดอยู่ในใจศัตรูที่ตอนตอนนี้เหลือเพียงซากความทรงจำได้กลายเป็นอาหารหล่อเลี้ยงโอคามิ โอโจ้ผู้ใช้ภาพลวงตานั้นเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่พ่อบุญธรรมหามาให้โอคามิ ถึงจะเป็นอาจารย์แต่ก็ไม่ได้สอนอะไร เพราะวิชานินจาสอนได้ระหว่างการต่อสู้เท่านั้น เรื่องอัพไว้ที่หลังดีกว่าวะ เอ่อ ก่อนอื่นก็ตบมือให้กับ อ่า การที่ผมนั้นชนะโอโจได้ เย่ เอ่อ คลิปนี้อัด อ่า ประมาณตั้งแต่สามทุ่มจนตอนนี้ประมาณห้าทุ่มแล้วนะฮะ ก็สู้กับโอโจนานมาก เดี๋ยวเวลาตัดผมไม่รู้เหลือกี่นาทีนะฮะ ก็ตอนนี้อัดก็ประมาณสองชั่วโมงแล้วมั้ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงได้ประมาณนั้นนะฮะ แต่เวลาตัดออกมาไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ บ๊ายบาย จ้ามาเต้